อ่ะพี่ช่วยเล่าเหตุการณ์
ขับรถออกจากที่ทำงานประมาณสี่โมงสิบห้า ก็วิ่งไปตามจะไปทางบางโพและยูเทิร์นตรงหน้าวัดสร้อยทองนะคะ
ครับ
ก็ย้อนกลับมาพอ ข้ามคลองเข้าเขตเอ่อ บางนนท์หน้าโรงเรียนวัดปากน้ำพิบูลสงครามนะคะ ซึ่งตรงนั้นจะมีงานเดือนสิบ รถก็เริ่มชะลอเพื่อรถจะลดความเร็วแล้วอ่ะ
ครับ
รถก็ชะลอชะลอแล้วก็เบรกเบรกเบรกตามไม่ได้แทบจะไม่ได้วิ่งเลยอะค่ะคือรถปล่อยให้ไหลไปเรื่อยอยู่ดีๆก็จะมีมอเตอร์ไซค์
ครับ
แซงมาจากมาจากหลังรถวิ่งขวามานะคะ
ครับ
แล้วก็มาปาดแซงแซงรถคันหลังแล้วก็มาอ้อมนี่
ครับ
ก็มาชนรถพี่ดังปึ้งพี่ก็มองกระจกหลัง
ครับ
ก็คิดว่ารถข้างหลังชน แต่ปรากฏรถข้างหลังอยู่ห่างมาก ห่างแบบสองเมตรเป็นวาเลยค่ะ
ครับ
ก็ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นว่าใครมาชนอะไรอย่างนี้มองไม่เห็น ก็นั่งตั้งสติสักพักก็ลงมาดู ก็ยังไม่เห็นนะพออ้าวพอรถคันหน้าเลื่อนนะคะ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์กลิ้งอยู่
อ๋อ
นะคะ กลิ้งซึ่งซึ่งจากจากสภาพที่กลิ้งอะคิดว่าไม่รอดอะ
อืม
แรงมากแล้วรถตีลังกา คนก็กลิ้งไปประมาณสักห้าเมตรได้เลยอะ
อืมครับครับ
แล้วก็ยกรถขึ้นยกไม่ไหวเขาก็ปล่อยลงไปมันนี่น่าจะมีนักเรียนโรงเรียนปากน้ำอ่ะหรือใครเดินผ่านมาช่วยยก
ครับ
พอยกขึ้นได้เขาก็ไปเลย
อ๋อ
นะ แล้วเราก็เรียกประกันซึ่งมันเรียกเพื่อนที่ทำงานมาช่วยเปลี่ยนยางเอายางอะไหล่ใส่
ครับ
นะคะ
แต่คุณพี่ก็ไม่ได้ตอนที่เราเห็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่ได้เดินไปหาเขาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปเพราะว่ายังงงอยู่ว่า เอ้ย มันเป็นเพราะเขาชนเราหรือว่ายางรถเราระเบิดเองแล้วมันก็เสียงดังตึ้ม คือคือแทบจะ ได้ยินเสียงแต่ว่าเหมือนว่ามันไม่ได้โดนอะไรอ่ะ
ครับ
เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะประมาณแฮนด์มอเตอร์ไซค์อะค่ะ นะ ซึ่งจริงๆเอามาเร็วมากเลยอะ แล้วน่าจะประมาณว่าที่วางเท้าอ่ะมาทิ่มแก้มยาง
ครับ
อืม
คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ที่ชนเราอะครับ หลังจากที่เขาลุกขึ้นได้เขาได้มีการหันมามอง
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยนี่พอลุกขึ้นได้จับรถไม่มีแม้แต่จะหันหลังมามองรถเลยอ่ะ
ไม่
เหมือนเขา ไม่รู้เขาก็คงจะงงว่าเขาชนรถคันไหน นะ
ครับอย่างนี้มองว่าเขาตั้งเป็นการ
ตั้งใจหนีเลยตั้งใจหนีเลยอะค่ะไม่เหลียวหน้าไม่เหลียวมองไม่เดไม่อะไรเลยอะ
ตั้งใจจะหนีเลย ครับ ครับ
อืม
อันนี้เบื้องต้นก็คือเขาไปแจ้งความไปแล้วใช่ไหมครับ
แจ้งความไว้แล้วค่ะที่สภ.เมืองนนท์ นะคะและตอนนี้กำลังขอกล้องของกทมอยู่
อ๋อครับ
นะคะขอกล้องแถวบริเวณนั้นน่ะ ก็จะดูจะดูกล้องเพราะกล้องของเราเห็นแต่ด้านหน้าที่รถมอเตอร์ไซค์มันไม่มีทะเบียนหน้า มันน่าจะคือมันจะน่าจะเป็นรถคันอื่นที่เห็นทะเบียน นะก็อาจจะต้องขอความร่วมมือรถที่เกิดอยู่ในเหตุการณ์น่ะช่วยแจ้งเบาะแสหรือว่าให้คลิปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งข้างหน้าจะเห็นทะเบียนจะเห็นมอเตอร์ไซค์เห็น ชัดมาก
จากจากที่เราเห็นที่เขาลักษณะของการล้มเขาน่าจะบาดเจ็บหนักครับตรงนั้น
น่าจะบาดเจ็บค่ะน่าจะบาดเจ็บ
ครับ
ถ้าเกิด หน้าตรงเนี้ยน่าจะเป็นมือมือหรือน่ะเขากลิ้งเลยอ่ะ
ช่วงแฮนด์มันกระแทกอะเนาะ
ใช่ อยากให้กลับมามอบตัว
ครับ
รับผิดชอบเหตุการณ์ที่เขา เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจหนีเนาะ
ใช่ถ้าเขาไม่ตั้งใจหนีไม่อะไรนะให้กลับมาเคลียร์เพราะอย่างน้อยเออ
ครับ
เขาก็น่าจะมีประกันนะรถเขาอะอย่างน้อยก็พรบถูกไหมพรบคุ้มครอง
ครับ ครับ
ซึ่งที่มันก็แค่หมื่นกว่าบาทแหละ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะหนีอ่ะ นะคะ อันนี้
ไฟท้ายแตกนะครับ
ค่ะอันนี้บางเอ่อบางคน ห้าเลยอะค่ะ นะ
ล้อแง้มเลยเนาะ
ค่ะ แต่ซึ่งซึ่งยางอันนี้เปลี่ยนยางอะไหล่มาใส่มานะคะเนี่ยมันเป็นกระทะอยู่
ช่วงท้ายนะพี่เนาะ
คือเขาเขาอ้อมมาแล้วมาชนนี่แล้วเขาก็ไปนี่เลย
อ๋อร่องรอยจากจากก็คือ
ทิ้ง อ๋อ
ครับ
มือไม้อะไรก็คงฉีกอะค่ะ น่ากระจกก็น่าจะบาดอยู่
ขออนุญาต add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้เลยค่ะ อืม ใช่ใช่ มีน้องเป็น เนี่ยไปแจ้งเมื่อคืน ห้าสี่ห้าทุ่มแล้วนะชื่อสารวัตรเอ่อ
เอ่อเกาะไฟไฟไฟแตกนะพี่
น่าจะประมาณสองหมื่นนะ
ตรงเนี้ยชุดเนี้ยพี่นะสองหมื่นเนาะ
ใช่ใช่ ประมาณสองหมื่นใช่
ตรงนี้อีก อ๋อสองหมื่นนี่รวมรวมทั้งหมดเลย
น่าจะรวมแต่ดีว่ามันแค่โคม
อ่าแค่แค่โคมแต่ว่า
ใช่
ข้างในก็ไม่ได้แตกอะไรพี่เนาะ
ไม่ได้แตก
แต่ว่าน่าจะตรง
แต่ว่าด้วยที่ว่าเอ้ยยังค่าแรงค่าอะไรค่าอะไรภาษีอีกอ่ะ
ครับ
น่าจะประมาณสองห้าน่าจะอยู่แหละ